สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับเกมบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งนะครับระหว่างอาร์เซนอลนะครับ รับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับอ้าวโทมัสปาเตส่งให้เจซูสพลิก สับดอกนี้โอ้โห เติมข้อนะครับลูกนี้นะครับ ดูภาพช้ากันชัดๆนะครับเจซูสดอกนี้นะครับสวมเบอร์11นะครับ ภาพช้า ยังไม่มานะครับเอา ฝั่งลิเวอร์พูล จะเป็นฝ่ายบุกโอ้โห อาร์เซนอลตัดเกมได้ให้มาร์ติเนลลี่ครับมาร์ติเนลลี่กระชากเข้าไปกระชากเข้ามา สองสับโอ้โห ว่าจะลักไก่นะครับ ว่าจะลักไก่สมภารกินไก่วัดนะครับว่าจะลักไก่สักหน่อยนะครับเดี๋ยวผลแตกนะครับ นาทีที่7ครับ อาร์เซนอลนำลิเวอร์พูล1-0นะครับ โอสมานนะครับไอ ไปแล้วครับลิเวอร์พูลสวมชุดเสื้อขาวนะครับ ให้ซาร่าโอ้โหซาร่า เสียบอลนะครับตัดบอลได้ช่วงนี้ฤดูกาล 2024 ซาร่าก็ไม่มีบทบาทเท่าไหร่นะครับ ส่งให้ กาเบรียลเจซุสสับตรงนี้โอ้โห มือประตูนี่สุดยอดนะครับติดปลายมือนิดเดียวนะครับมาดูภาพช้ากันเลย ซัดนะครับเล่นทางนิดเดียวนะครับ กาเบรียล เจซุสนะครับ ไปเต็มมุมโดยโอดินการ์ดนะครับมงไม่ได้นะครับ ลิเวอร์พูลโตกลับมา ให้ไว้ ส่งคืนเลมเดลนะครับเลมสเบลนะครับ เลมเดลต่อไป ให้ใครเลี้ยงจี้มาให้ ซินซิโก้ตัดบอลมาโอ้โหไม่ถึงนะครับไม่ถึงกาเบรียลเจซุสนะครับ เอา ลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายโต้กลับอย่างหลุยส์ ดิอาซนะครับหลุยส์ ดิอาซนะครับเลี้ยงจี้เข้ามานะครับให้ซาร่าโอ้โหตัดบอลได้นะครับ ให้โจวินโย ไปนะครับ กาเบรียลเจซุสความเร็วจะทันไหมไม่ทันนะครับ เอา วีดิตนะครับ ไป อะไรล่ะ ดิโกโก้โอ้โห ตัวเล็กมากนะครับ โอ้โห กาเบรียลเจซุสลองสับไกลนะครับ เอา มาต่อกันเลยนะครับ กาเบรียลเจซุส ฮาเวตทำทางแล้ว ไม่ให้นะครับไม่ให้ฮาเวตทำทางแล้วให้ไหม ให้แบตเตอรี่ไหมลองสับไกลโอ้โห ติดบล็อกนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายโต้กลับนะครับเอา อาร์เซนอลตัดบอลได้ให้กาเบรียลเจซุส มาร์ติเนลลี่คืนให้เจซุสซับโอ้โห เจซุสสับ ไม่ เข้านะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายโต้กลับนะครับ ให้ ลุยดิยาสไปได้ไหมไม่ได้นะครับติดเซติโก้ให้โอเดการ์ดนะครับ โอเดการ์ดส่งต่อให้บูคุโยซาก้านะครับ
There will be 1 minute added time.
มาติเลนี่ ไม่ถึงนะครับ จบ ครึ่งแรกนะครับ อาร์เซนอลนำไป1-0มาต่อครึ่งหลังนะครับ ท่านผู้ชมนะครับมาต่อครึ่งหลังนะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลส่งให้ ใครวะนี่ซาร่ากระชากก็ไม่ถึงนะครับเลมเดล ผู้รักษาประตูตวัดมานะครับ ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของฝั่งอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอล ส่งต่อให้โทมัสปาเต เล่นกับ กาเบรียลมาติลินี่ โน มาติลินี่ไปออกไปแล้วครับ ปิดไซด์ก้อยสักหน่อยนะครับ จะตีไข่แตกได้ไหมครับลิเวอร์พูลนะครับ อุ้ย ไม่ถึงนะครับ เอาเล่นเร็วนะครับซาร่า ไปครับลุยดิยัส เล่นกับซาร่าโอ้โหล้ำหน้านะครับลูกนี้ ฝั่งอาร์เซนอลนะครับจะเป็นฝ่ายตั้งเตะ ทีนี่ลักกี้ขึ้นมา ฮาแวตส่งให้กาเบรียลเจซุสสับไม่โดนครับ โอเดการ์ดอีกลูกโอ้โห ติดผู้รักษาประตูนะครับ เคลียร์ออกโดยลิเวอร์พูลนะครับ
The attendance for this match was 72,306.
มาต่อนะครับ เอาเบนไว้ตัดบอลได้ให้ โทมัสปาเต เสียบอลตรงกลางนะครับ เป็นฝ่ายโต้กลับของ ลิเวอร์พูลนะครับ โอเดนการ์ด ส่งให้ฮาแวต ยังไงฮาแวตยังไงฮาแวตโอเดนการ์ดฮาแวต ซับโอ้โห ดอกนี้ ประตูงงเป็นไก่ตาแตกเลยครับลูกนี้นะครับเล่น 1-2 นะครับ 1-2 นะครับ ลูกนี้นะครับสมค่าตัว100 ล้านนะครับ ดูนะครับดูภาพช้านะครับโอ้โหยิงแบบ
68 minutes is
สวยงามมากครับ
number 5.
ต่อไปนะครับ คนภาคก็เริ่มเมาแล้วครับ โดนปาเตตัดบอลได้ให้มาตินี่มาไม่ถึงนะครับไม่ถึงส่งต่อให้ผู้รักษาประตูฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูล โยนยาวมาให้ซาร่าจะทำได้ไหมติด ติดนะครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับ ใครวันนี้ตาลายแล้วเริ่มตาลายแล้ว จะให้ไม่ไปเองนะครับ มาร์ติเนลลี่กระชากกระชากเห็นกาเบรียลเจซุสโอ้โหล้ำหน้า ช่วงนี้ล้ำหน้าไปเลยนะครับ นาทีที่ 76 นะครับ เปลี่ยนตัวนะครับ เอ็นเกเทียลงมานะครับ จะทำได้ไหมนะครับ โอนิกาดโอ้โห โอนิกาดสับไกลไม่ไหวนะครับพวกนี้ ตีนเบาไปหน่อยนะครับ ควงยาวมาให้มาติลินี่มาติลินี่ให้โอนิกาดโอนิกาดลองให้บุคุยาซาก้านะครับ ไม่ถึงนะครับ เสียบอลไปเลยนะครับ อุ้ยบุคุโยซาก้าซับ โอ้โห ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมฝั่งอาร์เซนอลนะครับ โดยโอดิการ์ดนะครับ โอดิการ์ดจะทำหน้าที่ เปิดมุมมา จับบอลได้ โอ้โห ไม่สับเว้ย ไม่สับนะครับ ไปลุยดิยัสกระชากไหม ไม่กระชากติดเบนไว้ นะครับ
Two added minutes has been indicated.
เบนไว้ส่งให้โจนิโยโจนิโยโอดิการ์ดโอดิการ์ดส่งต่อให้กาเบรียลเจซุสเจซุสสับไหม สับดอกนี้ โอ้ติดบล็อกนะครับ โอ้โห ติดผู้รักษาประตูนะครับ จบเวลาการแข่งขันเลยอาร์เซนอลบุกบ้าน ไม่บุกบ้านละชนะ 2-0